ตำนานเรื่องเล่าของหลวงปู่สังข์ สุริโย แห่งวัดนากันตม จังหวัดศรีสะเกษ ถือเป็นหนึ่งในเรื่องราวสุดอัศจรรย์ของพระเกจิสายอีสานใต้ ผู้สืบทอดวิชาอาคมสายเขมรโบราณ และมีพลังจิตแก่กล้าเป็นที่ยำเกรงของเหล่าภูตผีปีศาจ โดยเฉพาะวีรกรรมถ่มน้ำลายสยบปอบ เป็นเรื่องที่ชาวบ้านกะเหรี่ยงและชาวเขมรในแถบอำเภอกันทรลักษ์เล่าขานกันมานานถึงความเด็ดขาดของท่านครับ ตำนานถ่มน้ำลายสยบปอบ หลวงปู่สังข์ สุริโย 1. ดินแดนอาถรรพ์และผีปอบ ในสมัยก่อน พื้นที่แถบชายแดนศรีสะเกษยังเป็นป่าดงดิบที่เต็มไปด้วยความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ และผีปอบที่ดุร้าย ชาวบ้านมักจะหวาดกลัวเมื่อมีใครคนใดคนหนึ่งมีอาการประหลาด เช่น เพ้อคลั่ง ตาขวาง หรือกินของสดๆ ซึ่งเชื่อว่าถูกผีปอบเข้าสิง 2. การเผชิญหน้าณลานวัดนากันตม มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่ง มีชาวบ้านหามคนป่วยที่เชื่อว่าถูกปอบสิงมาหาหลวงปู่สังถึงที่วัด คนป่วยคนนั้นมีท่าทางดุร้าย กรีดร้องโหยหวนด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงของตัวเอง และด่าทอพระเณรอย่างไม่เกรงกลัว แม้แต่หมอธรรมหรือหมอผีพื้นบ้านหลายคนก็ยังเอาไม่อยู่ ปอบลองดี เมื่อคนป่วยเห็นหลวงปู่สังเดินออกมาจากกุฏิแทนที่จะเกรงกลัว กลับหัวเราะเยาะและท้าทายบารมีของท่านด้วยถ้อยคำหยาบคาย 3. ปาฏิหาริย์น้ำลายร่วง หลวงปู่สังท่านเป็นพระที่สมถะและพูดน้อย ท่านเดินเข้ามาหยุดยืนนิ่งๆ จ้องมองคนป่วยด้วยดวงตาที่เป็นสมาธิลึกซึ้ง ท่านไม่ได้หยิบสายสิญจน์หรือมีดหมอออกมาทำพิธีให้วุ่นวาย เหตุการณ์ ท่านรวบรวมกำลังจิตและบริกรรมพระคาถาชั่วอึดใจ จากนั้นท่านได้ถ่มน้ำลายใส่ร่างของคนป่วยที่กำลังคลุมคลั่ง ผลลัพธ์ ทันทีที่น้ำลายของท่านสัมผัสร่าง คนป่วยถึงกับสะดุ้งสุดตัว และกรีดร้องอย่างเจ็บปวดราวกับถูกน้ำกรดสาด ร่างกายสั่นเทิ้มเหมือนโดนไฟช็อต ก่อนจะฟุบลงกับพื้นและสลบไปเลย 4. การสยบอย่างราบคาบ เมื่อคนป่วยฟื้นขึ้นมา ปรากฏว่าอาการคลุ้มคลั่งหายไปเป็นปลิดทิ้ง และจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย ชาวบ้านเชื่อกันว่า น้ำลายของหลวงปู่สังนั้นถูกประจุด้วยเตโชกสิณหรือวิชาน้ำลายร่วงที่มีความศักดิ์สิทธิ์และร้อนแรงเกินกว่าที่วิญญาณชั่วร้ายจะทนทานได้ 5. บารมีเทพเจ้าแห่งกันทรลักษ์ หลังจากเหตุการณ์นั้น ชื่อเสียงของหลวงปู่สังก็โด่งดังไปทั่ว ไม่ว่าปอบจะเฮี้ยนแค่ไหน หรือคุณไสยจะแรงเพียงใด เพียงแค่ท่านเอ่ยปากหรือรดน้ำมนต์หรือแม้แต่ถ่มน้ำลายเสก สิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นก็จะมลายหายไปสิ้น บทสรุป หลวงปู่สังสุริโยไม่ได้มีดีเพียงแค่เรื่องปราบผี แต่ท่านยังเป็นผู้สร้างพระขุนแผน และพระปิดตาที่มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมสูงมาก ท่านเป็นพระที่ใช้ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว และใช้พลังจิตที่บริสุทธิ์ในการช่วยเหลือชาวบ้านอย่างแท้จริงครับ